อ้าว นี่ชุด มัดจอม เสื้อมัดจอม อุ้ยโทษแป๊บนึงนะคะ หนึ่ง นี่ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยครับ ตรงนี้ครับ โรงแรมของสตีเวน